You're listening to Phyathai Health Facts Podcast สุขภาพจากโรงพยาบาลพญาไทที่จะพาคุณไปรู้จักร่างกายตัวเอง ในแง่มุมที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน
สมองเครียดได้ ผิวหนังก็เครียดเป็นเหมือนกัน ใครที่รู้สึกว่าบำรุงผิวเท่าไหร่ ก็ยังมีปัญหาสิว ผิวแพ้ง่าย ผิวระคายเคือง มีผื่นคัน แบบนี้ต้องฟัง สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับหมอปัด แพทย์หญิงปรารถนาชุนหคาม แพทย์ผิวหนังและความงามโรงพยาบาลพญาไท 3 นะคะ วันนี้ก็จะมาคุยกันเรื่องปัญหาผิวนะคะ ทั้งผิวมีสิว ผิวแพ้ง่าย ผิวแห้งกร้าน ผิวหมองคล้ำนะคะ ซึ่งหลายๆคนก็จะคิดว่าอันนี้เกิดจากปัญหาผิวเพียงอย่างเดียว แต่แท้ที่จริงแล้วความเครียดเนี่ยมีผลมากเหมือนกันค่ะ ในสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ คนเราเนี่ยก็มีความเครียดมาจากหลายทางเนาะ ทั้งแบบสถานการณ์ของโควิด -19 หรือปัญหาของเศรษฐกิจ ปัญหาสังคมต่างๆ แม้กระทั่งปัญหาจากการทำงานที่เราต้องพบเจอกันทุกวัน ก็ทำให้เราแบบมีความเครียดทุกคนอยู่แล้วค่ะซึ่งความเครียดเนี้ยไม่ใช่ว่าจะส่งผลกระทบต่อร่างกายแล้วก็จิตใจอย่างเดียวเท่านั้น แต่ว่าส่งผลกระทบต่อผิวหนังของเราโดยตรงเช่นกันค่ะ อาการเหล่านี้นะคะ เราก็จะเรียกว่าโรคผิวเครียดนะคะ ซึ่งเป็นโรคทางจิตวิทยาผิวหนังแบบนึง ซึ่งก็คือ psychodermatology เกิดจากภาวะความเครียดของเรานั่นเองค่ะโดยโรคนี้นะคะก็จะไปกระตุ้นการสร้างฮอร์โมนคอร์ติซอลให้ผลิตขึ้นมาเยอะกว่าปกติ ซึ่งทำให้ร่างกายของเรานะคะ เสียสมดุล ส่งผลกระทบต่อฮอร์โมนอื่นๆในร่างกาย แล้วก็ส่งผลกระทบต่อผิวหนังของเราค่ะ อาการของโรคผิวเครียดเนี่ยเราก็สามารถสังเกตได้นะคะ อย่างที่หมอได้เกริ่นไปตั้งแต่ตอนต้นเนี่ยในช่วงที่เราเครียดๆเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าแบบผิวเราเนี่ยรู้สึกคันยิบยิบหรือเปล่า หรือว่าผิวรู้สึกแห้งกร้านผิดปกติ หรือว่าช่วงนี้เป็นสิวเยอะมากกว่าปกติ หรือว่ามีผิวแบบรู้สึกหมองคล้ำดูเหนื่อยๆนะคะ โดยข้อสังเกตที่สำคัญนะคะ ก็คือถึงแม้กระทั่งเราจะบำรุงใช้ครีมใช้มอยเจอไรเซอร์ต่างๆแล้วเนี่ยปัญหาผิวก็ยังไม่ดีขึ้น แบบนี้แหละผิวคุณอาจจะกำลังเกิดความเครียดอยู่ ตัวการสำคัญก็คือฮอร์โมนคอร์ติซอลค่ะ คราวนี้เรามาทำความรู้จักฮอร์โมนคอร์ติซอลกันนะคะ ฮอร์โมนคอร์ติซอลเนี่ยก็คือเป็นฮอร์โมนตัวหนึ่งที่ร่างกายของเราเนี่ยจะถูกผลิตขึ้นมาเพื่อเตรียมตัวให้ร่างกายของเราเนี่ยสามารถต่อต้านกับความเครียดได้ ซึ่งจะถูกผลิตขึ้นมามาก โดยเฉพาะในตอนเช้า เพื่อให้ร่างกายของเราเนี่ยเตรียมพร้อมกับการไปใช้ชีวิตหรือออกไปทำงานนะคะ แล้วก็จะลดลงในช่วงตอนเย็นๆ ซึ่งเป็นเวลาที่เราพักผ่อนนะคะ ประเด็นปัญหาก็คือเวลาเราเกิดความเครียดเยอะๆเนี่ยไอตัวฮอร์โมนคอร์ติซอลเนี่ยค่ะก็จะถูกสร้างขึ้นมาเยอะผิดปกติ ซึ่งก็จะก่อให้เกิดปัญหานั่นเอง การที่ฮอร์โมนคอร์ติซอลถูกผลิตขึ้นมาเยอะๆนะคะ ก็จะส่งผลทำให้ฮอร์โมนตัวที่ควบคุมดูแลสุขภาพผิวหนังเนี่ยถูกผลิตออกมาน้อยลงค่ะ แล้วฮอร์โมนอะไรบ้างล่ะที่ส่งผลต่อผิวหนังของเรา ตัวแรกเลยก็คือ growth hormone นะคะ growth hormone เนี่ยเป็นฮอร์โมนที่ร่างกายของเราเนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อซ่อมแซม ฟื้นฟูเซลล์ที่สึกหรอนะคะ ซึ่ง growth hormone เนี่ยจะช่วยให้ผิวหนังของเราเนี่ยเปล่งปลั่งนะคะ มีความชุ่มชื้น ซึ่งถ้า growth hormone ถูกสร้างน้อยลงนะคะ ผิวหนังของเราเนี่ยก็จะขาดความชุ่มชื้น ขาดความยืดหยุ่นทำให้เกิดริ้วรอยก่อนวัย หรือว่าพวกตีนกาทำให้หน้ารู้สึกแบบแก่เร็วมากขึ้นค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นฮอร์โมนที่สำคัญอีก 2 ตัวสำหรับผู้หญิงนะคะ ก็คือฮอร์โมนเอสโตรเจนแล้วก็ฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนนะคะ ทุกคนสงสัยไหมคะว่าทำไมช่วงที่เรามีประจำเดือนเนี่ยเรามักจะมีปัญหาแบบสิวหน้ามันผิวแพ้ง่ายเข้ามากวนใจนะคะ ซึ่งปัจจัยก็คือความผิดปกติของฮอร์โมน 2 ตัวนี้นี่แหละค่ะ ซึ่งถ้าเกิดความเครียดสะสมมากๆนะคะ ก็จะทำให้ฮอร์โมน 2 ตัวนี้ลดลงทำให้มีปัญหาสิวผิวมันมากวนใจค่ะ และฮอร์โมนที่สำคัญตัวสุดท้ายนะคะ ก็คือ melanocyte stimulating hormone ซึ่งฮอร์โมนตัวนี้นะคะก็เป็นฮอร์โมนที่ทำให้เซลล์เราเนี่ยสร้างเม็ดสีมากขึ้น เพราะฉะนั้นเวลาเกิดความเครียดนะคะฮอร์โมนตัวนี้ก็จะถูกสร้างขึ้นมาเยอะผิดปกติทำให้เกิดปัญหาผิวหมองคล้ำสีผิวไม่สม่ำเสมอ แล้วก็เกิดปัญหาฝ้ากระตามมาได้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว หลายคนก็อาจจะมีคำถามสงสัยนะคะว่าแล้วจะทำยังไงไม่ให้เรามีปัญหาผิวเครียด ที่หมอพูดมาทั้งหมดนะคะ ก็คือสรุปได้ว่าผิวเครียดเนี่ยเกิดจากความเครียดในสมองของเรา ซึ่งถ้าเราไม่อยากให้ผิวเครียดก็คือเราก็จะต้องไม่เครียดนั่นเองค่ะ แล้วจะทำยังไงไม่ให้เครียดล่ะ โจทย์นี้ยากไปหรือเปล่า จริงๆ แล้วความเครียดไม่ได้ผิดปกตินะคะ เพียงแต่เราต้องมีวิธีการจัดการกับความเครียด แล้วก็ต้องมีวิธีการคลายเครียดให้กับตัวเองค่ะ ถ้าใครที่รู้สึกว่ากำลังเครียดอยู่เนี่ยนะคะ ก็คือให้ลุกไปยืดเส้นยืดสาย ให้เราหลุดโฟกัสไปจากความเครียดนะคะ แล้วก็ให้สมองเราเนี่ยได้พักสักนิดนึงก็ยังดีค่ะ อีกอย่างที่สำคัญมากๆสำหรับคนทำงานนะคะ ก็คือ work life balance นะคะ ซึ่งตรงนี้อาจจะทำได้ยากนิดนึง บางคนจะรู้สึกว่า เวลาทำงานเสร็จแล้วก็ยังมีความเครียดต่อไป ซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะทำงานเสร็จแล้วจะมีความเครียดที่แบบคิดเรื่องงานต่อเนื่องไป เราก็จะต้องตั้งกฎกับตัวเองนะคะ ว่าหลังจากเลิกงานแล้วเนี่ยเราก็อาจจะต้องหยุดคิดเรื่องงาน แล้วก็ ใช้เวลาในการพักผ่อนให้กับตัวเองค่ะ แต่สำหรับใครที่กำลัง work from home อยู่นะคะ ก็อาจจะต้องมีการจัดสรร แบ่งแยกการทำงานกับชีวิตส่วนตัวให้เป็นสัดส่วนชัดเจนยิ่งขึ้น ก็คือจัดสถานที่ที่เรานั่งทำงานเนี่ยให้แยกออกจากโซนที่ใช้ชีวิตอื่นๆภายในบ้านนะคะ เพื่อที่เราจะได้รู้สึกว่าหลังจากเสร็จงานแล้วเนี่ยเราจะได้ไม่กลับมาคิดเรื่องงานต่อไปค่ะ หรือหลังจากที่เลิกงานหรือเป็นวันหยุดนะคะ ก็ แนะนำให้หากิจกรรมที่ตัวเองชอบทำนะคะ อย่างดูหนังฟังเพลงไปเที่ยวไปช้อปปิ้งไปคาเฟ่นะคะ เพื่อให้สมองเราเนี่ยได้มีการพักผ่อน แล้วก็เป็นการชาร์จแบตร่างกายแล้วก็จิตใจให้พร้อมกลับมาทำงานอีกครั้งค่ะ เพียงวิธีคลายเครียดเล็กๆน้อยๆเหล่านี้นะคะ ถ้าเราได้ทำประจำอย่างต่อเนื่องเนี่ยก็จะช่วยบรรเทาแล้วก็ชะลอความเครียดที่มาทำลายผิวเราได้นะคะ และสุดท้ายนะคะ ถ้าใครที่กำลังรู้สึกว่ามีปัญหาผิวเครียดอยู่ นอกจากวิธีการลดความเครียดที่หมอได้แนะนำไปแล้ว ก็อย่าลืมบำรุงผิวด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าผิวมีปัญหาสะสมมากๆ แนะนำให้มาพบหมอผิวหนังเพื่อหาสาเหตุ แล้วก็แนะนำวิธีการที่ตรงจุดต่อไปค่ะ สำหรับใครที่ชอบฟังเรื่องราวสุขภาพใกล้ตัว ก็สามารถติดตามได้ที่ Phyathai PODCAST ส่วนวันนี้หมอขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ